สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ World Comment รายงานข่าวเชิงลึกจากสมรภูมิที่ร้อนแรงที่สุดของโลก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดปฏิบัติการโต้กลับระลอกที่ 11 ของอิหร่าน ในนาม True Promise 3 ซึ่งถือว่ารุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา
กลางดึกคืนวันพุธที่ผ่านมา เวลาตี 1:30 นาทีตามเวลาท้องถิ่นอิหร่าน โลกต้องตื่นขึ้นมาเผชิญกับภาพน่าสะพรึง ขีปนาวุธพิสัยไกลหลายลูกจากอิหร่าน ทะลุผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของอิสราเอล พุ่งเข้าถล่มใจกลางเทลอาวีฟ และเมืองไฮฟาอย่างแม่นยำ
แสงสีโอเรนจจากการระเบิด วาบขึ้นกลางฟ้าเหนือเมืองใหญ่ของอิสราเอล เสียงไซเรนดังขึ้นพร้อมกับเสียงระเบิด แต่หลายจุดไม่มีสัญญาณเตือนภัย จนชาวอิสราเอลจำนวนมากต้องรีบวิ่งหาบังเกอร์ด้วยความโกลาหล
ภาพจากโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นจากศูนย์บัญชาการข่าวกรอง และฐานทัพอากาศอิสราเอลหลายแห่ง มีการยืนยันว่า ขีปนาวุธบางลูกถูกใช้งานจริงเป็นครั้งแรก โดยมีความแม่นยำสูงถึงระดับเจาะเป้าหมายได้ภายในระยะไม่เกิน 5 เมตร
การเจาะทะลุระบบ IronDome ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่กองทัพอิหร่านใช้ยุทธศาสตร์ใหม่ เช่น ปล่อยหัวรบหลอก สลับความสูงความเร็ว และการสัญญาณรบกวนเรดาร์เพื่อหลอกให้ระบบยิงผิดเป้า
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับระบบ David's Sling กับ Arrow 3 ที่อเมริกาสนับสนุน ทำไมถึงไม่สามารถหยุดขีปนาวุธที่ลอยผ่านทะลุเข้ามา ถึงใจกลางเมืองได้เลยแม้แต่ลูกเดียว
พลเอกไซยิด อับดุลราฮิม มูซาวี ผู้นำกองทัพอิหร่านคนใหม่ ออกมาประกาศผ่านโทรทัศน์แห่งชาติว่า สิ่งที่ท่านเห็นเป็นเพียงการเตือน ส่วนการลงโทษที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้น
บัดนี้โลกทั้งโลกจับตาไปยังจุดเปราะบางที่สุดของอิสราเอล ซึ่งก็คือความมั่นใจในระบบป้องกันตนเอง และความสัมพันธ์กับพันธมิตรตะวันตกที่เริ่มสั่นคลอน
และในขณะเดียวกัน ประชาชนชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงก์ต่างพากันออกมาปรบมือส่งเสียงดีใจ ขณะเห็นขีปนาวุธอิหร่านบินข้ามฟ้าไปยังเทลอาวีฟ นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น พวกเขาบอกว่า นี่คือครั้งแรกที่มีคนลุกขึ้นตอบโต้แทนอาหรับ
คำถามใหญ่คือ ถ้าการโจมตีครั้งนี้ยังถือว่าเบา แล้วการลงโทษที่แท้จริงของอิหร่านจะหนักขนาดไหน และอิสราเอลยังจะสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อีกนานเท่าไหร่
โลกกำลังเข้าสู่จุดที่การตอบโต้กันไปมา อาจลุกลามจนกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค หรือแย่ที่สุด จุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งใหม่
ทีมข่าว World Comment จะติดตามทุกเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด กดติดตามช่องของเราไว้เลย เพื่อไม่พลาดทุกเบื้องลึกของสงคราม ความขัดแย้ง และเกมอำนาจระดับโลก
เราจะพาคุณ
รู้ลึก รู้จริงในทุกสงครามของโลก